สวัสดีค่ะพี่เล็กนะคะ เดี๋ยวมาพบกันอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เล็กจะทำช่วงนี้อากาศมันจะเย็นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองมาทำอาหารฤทธิ์ร้อนหน่อยเนาะที่จะกินแล้วจะได้ทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เล็กจะทำเป็นซุป หัวหอมนะคะ เดี๋ยวมาทำกินกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพอน้ำเดือดปุ๊บเดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เกลือดำเป็นนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนิดนึงเนี่ยค่ะพี่เล็กก็จะใส่เป็นอันนี้ค่ะ เกลือดำหิมาลัยนะคะแล้วก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคะเนี่ยโรยๆลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะของสูตรของคนอื่นไม่ยังไงไม่รู้แต่ของพี่เล็กนะพี่เล็กจะใส่เป็นเกลือดำก่อนแล้วก็พี่เล็กจะใส่เป็นเกลือชมพูนี้นะคะ ส่วนใหญ่พี่เล็กจะใช้เป็นเกลือทั้งสองอย่างผสมกันนะคะเพราะว่าอันนี้จะมีธาตุเหล็กอีกอันนึงจะมี เป็นซัลเฟอร์นะคะเนี่ยค่ะพี่เล็กก็จะใส่อันนี้ค่ะผสมสองอันเลยนะคะอันนี้ก็จะใส่ไม่เยอะนะคะนิดหน่อยพอเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะไม่ต้องเยอะนะคะเอานิดนึงออกนิดนึงก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะประมาณเท่านี้ก็เยอะเยอะแล้วค่ะนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะโรยลงไปในนี้นะคะ เนี่ยค่ะโรยลงไป แล้วก็คน เดี๋ยวพี่เล็กเอาทัพพีใหญ่คนดีกว่า เนี่ยค่ะ ก็จะคนอันนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวให้เดือด ให้เดือดเดือดเลยนะคะแล้วเวลาเราต้ม เอาหัวหอมลงไปอะค่ะมันก็จะแบบมันจะสุกเร็วอะค่ะมันจะต้องให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ฝาเคยออกไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะปิดฝานิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาหั่น หัวหอมนี่พี่เล็กก็จะปอกแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พี่เล็กก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะเวลาปอกเราปอกให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะเวลาปอกอาจจะแสบตาหน่อยนะคะของพี่เล็กก็จะหั่นง่ายๆค่ะกับข้าวของพี่เล็กก็จะทำง่ายๆไม่ยุ่งยากมากนะคะเนี่ยค่ะก็จะหั่นแล้วอันนี้เราจะต้องแบบว่าไม่ให้นี่เราก็รีบคว่ำลงนะคะแล้วเวลาหั่นนะคะพี่เล็กก็จะหั่นแล้วก็รีบเอาลงเลยค่ะ เนี่ยค่ะหั่นเป็นแบบนี้นะคะ เวลาใส่นี้พี่เล็กจะใส่ทั้งหัวเลยนะคะมันจะได้หอมอะค่ะ นี่นะคะแล้วพี่เล็กก็จะใส่ทั้งหัวอย่างนี้ลงไปเลยอย่างนี้เลยนะคะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะคะ พี่เล็กก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ หัวหอมใหญ่นี่จะให้ฤทธิ์ร้อนเวลาทานแล้วมันจะให้ความหวานจะเป็นน้ำซุปอะค่ะ ถ้าเราไม่หั่นแบบนี้อย่างสมมติว่าแม่ค้าที่เขาใช้กันเขาจะต้มลงไปทั้งหัวเลยนะคะแต่เราต้องหั่นเพราะเราเอามากินด้วยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วพี่เล็กก็จะไม่ให้มันแสบตาพี่เล็กก็จะใส่ลงไปต้มเลยนะไม่งั้นมันจะแสบตา มันจะปล่อยสารออกมาแล้วเดี๋ยวพี่เล็กอาจจะใส่เป็น ข้าวโพดนะคะแล้วก็ลูกชายก็จะชอบกินเป็นข้าวโพดอะค่ะเดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็นข้าวโพดนะคะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเราต้มไปก่อนนะคะแล้วก็เวลาอันนี้นะคะเวลาแกะนะคะเป็นข้าวโพดเนี่ย เวลาแกะพี่เล็กก็จะแกะเวลาแม่ค้าเขาขายเขาจะทำมาแบบนี้ ให้มันดูสวยงามมั้งเขาก็ไม่ได้แกะให้เราทั้งหมดอะค่ะเพื่อความสวยงามของเขาด้วยอะค่ะเนี่ยค่ะพี่เล็กก็จะแกะออกมาอย่างนี้นะคะ แกะแล้วเดี๋ยวเอาอาจจะมาหั่นหรือหักบางทีเรารีบๆเราก็เอาลงไปต้มเลยก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นข้าวโพดอ่อนอันนี้ก็จะมีวิตามินนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกชายเขาจะชอบเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราพี่เล็กก็จะไปล้างหน่อย นะคะแล้วก็อันนี้เราก็จะแกะแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูได้นะคะอาหารง่ายๆค่ะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็เราจะทำเป็นอาหารง่ายๆไม่ต้องไปซื้อหมดทุกอย่างบางอย่างก็ซื้อเองได้ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นบางอย่างแล้วช่วงนี้อากาศเย็นๆฝนตกๆด้วยออกไปก็ต้องพกร่มพกอะไรไปด้วยนะคะพี่เล็กเมื่อเช้าก็ออกไปเดินนะคะ ก็ต้องเอาร่มเอาอะไรออกไปด้วยเนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราแกะให้ดีนะคะ เนี่ยค่ะเป็นข้าวโพดอ่อน มันก็จะกินง่ายอะค่ะมันก็จะหวานๆนะคะหวานหน่อย เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็มาล้างหน่อยนะคะ แกะเอามาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เล็กก็จะมาล้างอะค่ะ กลิ่นหัวหอมหอมมากเลยถ้าคนชอบกลิ่นหัวหอมนะคะมันก็จะหอมอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะอันนี้จะเป็นผักกาดขาวอีกอันนึงนะคะ เรากินอาหารอันนี้จะเป็นฤทธิ์ร้อนทั้งสองอันเลยนะคะหัวหอมนี่ก็อาหารให้ฤทธิ์ร้อนนะคะถ้าอากาศร้อนจัดๆก็ไม่ควรจะต้มกินนะคะพอดีช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กก็จะเอามาใส่กับ ผักกาดขาวผักกาดขาวนี่จะให้ฤทธิ์เย็นนะคะผสมกันนะคะทั้งร้อนทั้งเย็นเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะร้อนเกินไปอะค่ะเนี่ยค่ะ ลูกชายก็จะชอบอาหารที่มันอร่อยๆมันก็จะให้ฤทธิ์ร้อนนะคะ นี่เดี๋ยวเราล้างให้สะอาดแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นไอ้นี่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะหั่นเป็นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต้มเลยนะคะหรือไม่หั่นก็ได้บางคนเขาก็ใส่ลงไปทั้งหักแล้วก็ใส่ลงไปเลยเพราะว่าเวลาหั่นแล้วมันก็จะกระจายแบบนี้ค่ะ แต่ไหนๆหั่นแล้วก็หั่นไปเลยนะคะ ใช้หักเอาก็ได้ค่ะเนี่ยมันจะกระจายค่ะ ถ้าเราหั่นแล้วมันจะเนี่ยกระจายแบบนี้ค่ะ ถ้าบางคนไม่ชอบใช้หักเป็นป๊อกป๊อกป๊อกสี่ท่อนไปก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะหั่นเพื่อความสวยงามแต่ว่าหั่นแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะมีเศษๆไหลออกมาเยอะเลย เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปต้มทีเดียวเลยนะคะของพี่เล็กจะสูตรของพี่เล็กก็จะง่ายๆค่ะลงไปต้มหมดเลย เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่เล็กจะเอาลงไปต้มเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะของที่เหลือพี่เล็กก็จะใส่ลงไปต้มเลยนะคะ เนี่ย บางทีถ้าสะดวกก็ไม่ต้องหั่นก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าหั่นเป็นข้าวโพดอ่อนเวลาหั่นแล้วมันจะกระจายแบบนี้ค่ะมันจะกระจายหมดเลย ลงไปต้มๆนะคะต้มสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวก็ใช้ได้ แล้วเดี๋ยวพี่เล็กก็จะมาล้างแล้วก็จะ ใส่ลงไปรวมไปต้มเลยก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะต้องแบ่งเอาไว้เพราะว่าลูกชายเขาจะไม่กินแกนแก่ๆเดี๋ยว แค่นี้ค่ะเดี๋ยวพี่เล็กก็จะเอาเฉพาะอ่อนๆให้เขากินแล้วกันเดี๋ยวแก่ๆก้านพี่เล็กจะทานเอง อันนี้เดี๋ยวก็จะเก็บใส่ถุงอันนี้ไว้นะคะ อันนี้พี่เล็กจะซื้อเป็นผักกาดหอมผักกาดขาวนะคะของโครงการหลวงอะค่ะเขาไม่ทานก้านเดี๋ยวเราเก็บก้านเอาไว้เป็นไง ลูกที่รัก <laughs> อันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เล็กก็จะหั่นเป็นก้านอ่อนๆให้เขานะคะอันนี้มันจะนิ่มหน่อยค่ะเวลาหั่นออกมาแล้ว มันจะได้เป็นอาหารที่มันจะให้ฤทธิ์เย็นนะคะผสมกันเขาจะได้กินผักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพี่เล็กแค่นี้เองค่ะ พี่เล็กก็ลองไปต้มเลยนะคะ ต้มสักพักให้มันเละๆเลยค่ะเนี่ยค่ะก็ใส่ลงไป ต้ม เป็นไงคะง่ายไหมสูตรพี่เล็ก คืออยากให้เขากินผักอะค่ะก็เลยต้องแบบว่าให้ทำแบบนี้ค่ะเขาจะกินผักที่เลือกเฉพาะผักที่เขากินได้ไม่งั้นเขาจะไม่กิน แค่นี้ค่ะไม่ยากเลย เดี๋ยวเติมน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็ได้ลูก แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาม่าชิมนิดนึง ใส่เกลือไปนิดนึงไหม เดี๋ยวเราเดือดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยปรุงรสอีกทีก็ได้ค่ะ ที่ให้ใส่เกลือลงไปเลยเพราะว่าเกลือมันจะซึมแล้วก็มีแร่ธาตุมันจะซึมเข้าไปในเนื้อของผักเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทำง่ายๆนะคะเวลาเด็กที่บ้านถ้าไม่กินผักเราก็ต้องถามเขาว่าเขาสามารถที่จะกินผักอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยอย่างลูกชายพี่เล็กเขาจะกินหัวหอมได้กินเป็นข้าวโพดได้ ผักอื่นเขาก็ไม่กินเขาจะกินเป็นอันเนี้ยค่ะ ผักกาดขาวเงี้ยได้ค่ะแต่ว่าต้องต้มเละๆหน่อยนะคะเขาถึงจะกินเด็กๆเขาก็กินผักนะโตแล้วไม่กิน แต่ก็ต้องฝึกให้เขากินนะคะก็ต้องอันนี้ค่ะ ต้มให้นิ่มๆหน่อยก็ถึงจะกินนะคะเนี่ยค่ะถ้าอย่างผักอื่นๆอย่างพวกกุยช่ายอะไรก็ไม่ควรกินมันจะให้ร้อนร้อนร้อนมากเลยค่ะกุยช่ายเนี่ยเป็นผักที่ให้ร้อนมากเมื่อก่อนพี่เล็กก็ชอบกินนะพอหลังๆเข้ามาศึกษาดูแล้วตอนหลังๆพี่เล็กก็จะไม่กินนะคะจะกินแต่ผักที่มันแบบต้มง่ายๆอะค่ะเนี่ยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงไหมลูกอย่าพึ่งเลยเนอะ เนี่ยค่ะง่ายๆไม่มีอะไรเลยค่ะเดี๋ยวใส่ลูกชิ้นไหมลูก ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเนี่ยค่ะจะเป็นลูกชิ้นอันนี้นะคะเป็นลูกชิ้นปลาค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติลงไปนะคะคือพอดีเราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่เป็นลูกชิ้นปลาลงไปหน่อยก็แล้วกัน เนี่ยค่ะเป็นลูกชิ้นปลา มันกึ่งๆคล้ายๆสุกี้นะพอดีไม่มีน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็ไม่มี วุ้นเส้นมันก็จะเป็นสุกี้อะค่ะ เนี่ยค่ะใส่ลูกชิ้นลงไปหน่อยให้มันดูมีเนื้อหน่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะใส่แค่นี้ค่ะใส่เกลือก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะแล้วทาน เฟิร์สทำไมให้มันมีเงาอ่ะลูก ต้องให้มันมุมไม่ให้มันมีเงาอ่ะลูก ต้องไม่ให้มันมีเงาเห็นไหมต้องไม่ให้มันมีเงา เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆนะคะ อาหารง่ายๆทำทานเองได้วันนี้วันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวอันนี้ถ่ายเสร็จเดี๋ยวพี่เล็กก็จะลงให้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆ เนี่ยค่ะถ้าอย่างบางคนชอบเนื้อไก่เนื้อหมูหรือว่ากุ้งหอยปูปลาอะไรก็ใส่ไปได้แต่ของพี่เล็กก็จะทำเป็นง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากมากเนี่ยค่ะเขาก็จะเดี๋ยวเราหุงข้าวเป็นข้าวซ้อมมือก็ได้นะคะ ข้าวขาวก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะกินง่ายๆแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ววันหนึ่งมื้อหนึ่งเสร็จละ แต่ถ้ามัน ทำต้มยากๆนี่พี่เล็กก็จะไม่ได้ทำอย่างพวกใส่กระทงกะทิก็ไม่ได้ทำส่วนใหญ่จะเป็นพวกเนี่ยง่ายๆทำง่ายๆอะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวต้มแล้วเดี๋ยวกินเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี่เลยค่ะ เป็นปุ่มแดงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งนะคะ เวลาที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะว่าพี่เล็กจะมีคลิปใหม่ๆ ให้ดูทุกวันเลยค่ะนะคะ เป็นคลิปที่มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ เวลาดูแล้วอาจจะได้ประโยชน์นะคะ ยังไงก็ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยยิ่งดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ